โอ้ยบ่คนเครื่องคิดจังได๋บ่
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ มื้อนี้นะครับสิมาทดลองนะครับ ฮ้องแมงจิซอนในหน้าหนาวนะครับบ่รู้ว่าจะออกหรือบ่นะครับ เพราะว่าปกติเคยมาฮ้องตั้งแต่ยามหน้าหน้าแล้งนะครับหน้าร้อนนะครับ อันนี้อากาศเย็นๆนะครับ มาลองมาลองเบิ่งนะครับ บ่รู้ว่าจะมีโตหรือบ่นะครับ อันนี้คือลองนะครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่ที่หนึ่งเลยนะครับ ผมคือขุดหลุมนะครับวางกะละมังนะครับ ดินก็แก่นๆนะครับก้นก็บ่เข้านะครับ ผู้ขุดหลุมก็เทิงก้นเทิงจมนะครับ ดินมันแก่นนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวขุดหลุมวางกะละมังติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ บ่รู้ว่าจะมีโตหรือบ่นะครับ
ปักปักปักด้วย
เอานะครับ ตอนนี้ก็ มีแน่อยู่ครับ ออกเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าบ่ถึงกับหลายนะครับ เดี๋ยวสิได้ตักออกนะครับ เพราะว่า มันเริ่มสิบินออกได้นะครับ ก็ยังออกอยู่นะครับ แต่ว่ามันต้องออกบ่หลายคือหน้าแล้งนะครับ คันหน้าแล้งมันสิออกหลายกว่านี้นะครับ ไม้นี่นี่ เด็ดนะครับ ไม้นี่ครับเป็นหน้าหน้าแล้งนะครับหน้าอากาศร้อนนะครับ ถ้าอากาศร้อนนี่ไม้นี่นี่ถือว่าแบบ เด็ดเลยนะครับ แต่ว่านี่อากาศเย็นนะครับ มันก็ออกอยู่ครับ มันออกแบบ ออกบ่หลายนะครับ แต่ก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับ บินมาแล้วครับนี่ ก็มาเรื่อยๆนะครับนี่ รอบข้างก็มาอยู่ครับนี่บินมาเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่มันสิบ่เร็วบ่หลายคือ ช่วงหน้าแล้งนะครับ ขณะแล้งอากาศร้อนๆนี่แบบ ไม้นี่ถือว่าเด็ดมากๆนะครับ ฮ้อง สองสามชั่วโมงนี่ก็คือ ต้องมีสี่ห้าโลนะครับ เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งรอบต่อไปนะครับ ว่าสิมีหรือบ่นะครับ เอาครับ รอบที่สองนะครับ มันบ่หลายดอกครับ แต่มันหั้งมันบินขึ้นนะครับจำเป็นต้องเอาออกนะครับ มันก็มาเรื่อยๆนะครับ ถือว่า มันก็ออกอยู่นะครับ แต่มันออกบ่หลายนะครับ พี่ครับมันมาอยู่นะครับ มาเรื่อยๆอยู่นะครับ นะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งอากาศร้อนๆนะครับโอ้โหแบบ ไม้นี่นี่ถือว่าเด็ดมากๆนะครับ เปิดบ่ล่ะ ได้ขัวหนึ่งแล้วครับ อันนี้ถือว่ามาทดสอบนะครับว่าอากาศส่ำนี้มันสิออกบ่นะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศยังเย็นอยู่นะครับ มื้อเลือกตั้งนะครับ อากาศก็เย็นอยู่นะครับ แต่ก็ยังออกอยู่นะครับ แต่ว่าออกแบบ ห่างๆนะครับบ่ถึงกับแบบ บึมบั่มมาเลยนะครับแต่ก็เป็นหน้าร้อนนี่ รับประกันว่าไม้นี่นี่ สองชั่วโมงพอนะครับ เต็มถังแน่นอนครับ อันนี้ก็ได้ได้ขวดหนึ่งแล้วครับ ก็ถือว่า ยังมีโตอยู่นะครับ คันผู้ใดนอนเฝ้านะครับ นอนหน้านะครับก็เปิดถิ่มไว้นะครับ อาจสิมีโตนะครับได้พอได้อยู่นะครับแต่ตัวนี้ก็มาลองทดสอบเบิ่ง จักชั่วโมงสองชั่วโมงก็สิได้กลับนะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เอาครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็
สรุปสรุป
มีตัวพอสมควรนะครับแต่ว่า ไฟแบตเบิดนะครับมาแบบฟ้าวๆแบบบ่ได้เตรียมของอิหยังมาเลยนะครับหม้อแบตก็บ่ได้ชาร์จ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับมื้อนี้ อากาศหนาวๆก็พอมีตัวนะครับ อากาศเย็นๆพอมีตัวอยู่นะครับ โอ้ย แบตก็เบิด นี่นะครับ ตัวใหญ่งามๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ ถือว่า อากาศเย็นก็ยังออกนะครับ นี่ สวยงามก็เลยทีเดียวนะครับ หมานอยู่ครับมื้อนี้หมานอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับอาจสิเป็น อาจสิได้ไป
เวอร์ชันพิเศษ
ย้ายไปอีกหมายหนึ่งนะครับ
เวอร์ชันพิเศษว่าซั่น
สำหรับไม้นี้ก็ถือว่ามีตูพอสมควรนะครับ ไม้ที่เด็ด สำหรับหน้าร้อนนะครับ อากาศเย็นๆก็เลยมาลองเบิ่งว่ามันสิเด็ดบ่ก็ถือว่า พอได้นะครับ แต่หั้งบ่หลาย เท่าที่เคยมาฮ้องนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับสิพาไปไม้เด็ดอีกไม้หนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับขออนุญาตเก็บของนะครับ เก็บของกลับบ้านนะครับ ใช้เวลาฮ้องอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ ก็ได้ผู้ละขัวไป ขัวใหญ่ๆพุ่นละครับ อุปกรณ์นะครับสำหรับผู้ใดที่อยากรู้นะครับ อุปกรณ์สั่งมาจากไสสั่งแบบใดนะครับ ผู้ใดอยากรู้อยากทราบนะครับ ให้คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าอยากมีแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ก็บ่หลายนะครับนี่ครับ ก็มีหอยโข่งอันนึงแล้วก็แฟลชไดรฟ์นะครับ หม้อแบตสิบสองโวลต์นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับคันเป็นขาตั้งกล้องนะครับ เอามาดัดแปลงใส่ ถ้าไปนะครับ คันบ่มีขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ ก็สิได้เอาไม้นะครับ มาเสียบ แล้วก็เอามาเป็นห้อยด้านนี้นะครับคันเป็นขาตั้งกล้องนี่สิพอดีนะครับ ขาตั้งกล้องตัวนี้ก็สิเอามาเป็นห้อยนี้เลยนะครับ นี่ มันก็สิพอดีเลยนะครับ ปรับสูงต่ำก็คือปรับขากล้องเอาเลย อุปกรณ์มีแค่นี้นะครับ อุปกรณ์หาแมงจีซอนนะครับบ่บ่หลายนะครับ หอยโข่งนะครับ แฟลชไดรฟ์ หม้อแบตสิบสองโวลต์แล้วก็ขากล้องนะครับกะละมังอันนึงแล้วก็สิเป็นเสียมหรือมันกระจกหน่อยก็ได้นะครับ ได้เบิดนะครับ เพื่อสิมาขุดหลุมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามใหม่ที่บ่ทันรู้ว่าขั้นตอนการหาเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิทำการบอกตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ ว่าเฮ็ดแบบใดเป็นแบบใดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมขอบคุณครับ